ที่ อยู่ในหนึ่งที่เข้าเก้าสองห้านะใกล้เคียงเจ็ดสองห้ามากที่สุดนะคะ เมื่อวันที่แล้วนะ นะสำหรับใครที่ไม่ชอบสูตรสองตัวลองซื้อสูตรสามตัวดูเรามีสูตรถ้าเป็นสูตรนี้จะซื้อได้ทั้งสามตัวข้างหน้าลอตเตอรี่และสามตัวท้ายลอตเตอรี่นะคะนะคะ มาจ้า มาจ้า มาจ้าคุณจริยาบอกจดเรียบร้อยแล้ว จดเรียบร้อยแล้วโอ้โห เขาไหวแท้พ่อแม่พี่น้อง <laughs> นะคะขอกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์แค่หน่อยค่ะสาธุนะคะขอให้ครบ หกพันเจ็ดร้อย แชร์นะคะสาธุวันนี้ใครกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์เคขอให้เรามีโชคหมู่ร่วมกันบุญที่ทำในช่วงของเข้าพรรษาอนุโมทนาสาธุบุญนะคะขอนะคะให้พี่ๆได้อานิสงส์ผลบุญเท่ากันกับอาจารย์ชัดอาจารย์เคเลยนะคะคิดถึงใช่ไหมล่ะอาจารย์เคก็คิดถึง คิดถึงมากถึงมากที่สุดเลยนะคะ โอ้โห พี่ทวีเพิ่นว่าเพิ่นได้สามเจ็ดมาสิบใบสวัสดีอภิมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีอะไรน่ะอภิมหาเศรษฐีทวีค่ะ <laughs> อาจารย์เคเจอแล้วอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์เคเล่าให้ฟังนะ อาจารย์หนูพูดเรื่องอาจารย์อาจารย์จองเลขลอตเตอรี่ผ่านกองสลากได้ใช่ไหม
เอออย่าเลยค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าพูดได้ใช่ไหม
จองออนไลน์จองออนไลน์
จองออนไลน์ได้ใช่ไหม งวดเนี้ยลอตเตอรี่เนี่ยอาจารย์ชัดเนี่ยไปหาซื้อตามปั๊มน้ำมันเนี่ยจะเริ่มวันพรุ่งนี้เป็นวันแรกนะคะเพราะว่าเป็นสูตรสามตัวสูตรสองตัวนะคะได้จองไปแล้วนะคะในออนไลน์เป็นเป็น เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นซื้อหวยใบใบละแปดสิบบาทในออนไลน์อะจ้ะนะอาจารย์เคกับอาจารย์ชัดจองแบบนั้นไว้นะคะ ตอนนี้ได้ถูกเก็บไว้ในตู้เซฟอย่างดีล่ะพอถึงวันที่
ที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งอนุญาตให้เรียกเจเคกับเสียชัดได้ <laughs> คือดีแท้นะคะ นะ ได้สามเจ็ดมาสามสามหกสามสามเก้าสุดปังจ้ะ ตอนนี้กี่ไลค์กี่แชร์แล้วคะอาจารย์ หกพันสี่ร้อยแชร์ขาดอีกแค่สามร้อยแชร์เองที่รัก ขาดอีกแค่สามร้อยแชร์ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ค่ะ เพราะตัวที่จะบอกต่อไปเนี้ยอีกสองตัวเนี่ยคุณตัดเล่นสองตัวเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากเลยนะที่อาจารย์เคพูดอย่างนี้เลยอะ พี่ๆจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นเลขที่ น่าสนใจ มันเป็นเลขที่น่าสนใจ นะถ้าใครไปตัดซื้อคู่หน้าคู่ท้ายนะคะ คู่หน้าคู่ท้ายในที่นี้หมายถึงว่าเราไปดูลอตเตอรี่เราได้สามตัวไปสมมุติว่าหนึ่งสองสามพี่ๆก็หาซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่หนึ่งสองหรือว่าสองสามอย่างเงี้ยนะฮะนะ น่ารักมากขอบพระคุณมากครับพี่จ๋าโอ้ยเจอแฟนเพจน่ารักน่ารักเนี่ยเชื่อไหมไม่ได้เมาว่าคนหลายพันคนมาหกวันน้ำลายแห้งเลยมาพูดไม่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 ออกเลยอย่างเงี้ย อาจารย์คะหนูขอหนูขออันนี้หน่อยค่ะ
น้ำใช่ไหมคะ
ค่ะ นะรอนะรอน้ำขอน้ำหน่อยนะคะใช่ค่ะขณะนี้คนดูอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าคนค่ะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะที่รักเพราะเพราะสองตัวเนี้ยพี่ๆสามารถตัดซื้อคู่หน้าคู่ท้ายลอตเตอรี่ได้ สามตัวนี้นะจะไปตัดซื้อคู่หน้าคู่ท้ายลอตเตอรี่ได้นะคะ มันเป็น มันเป็นอะไรที่อยู่ในสูตรและอาจารย์เคตัดทิ้งเพราะอาจารย์เคต้องเลือกให้พี่ๆ ใครใครที่ รู้สูตรสองตัวที่อาจารย์เคให้ไปแล้วเนี่ยพี่ๆจะรู้ว่าอาจารย์เคต้องตัดเลขให้พี่ๆเยอะมากพอสมควร นะคะ เจเคงวดนี้ขอให้จัดเต็มเลยนะคะได้ค่ะเชเจ๊อภิชาดาใช่ไหมชายาอภิอภิชยาค่ะได้จ้ะเจ๊จ๋า อยู่ในวงการหวยที่ให้แบบในไลฟ์สดเลยเนี่ยประมาณปีนี้เข้าปีที่สอง แต่ก่อนนี้จะให้
ก่อนไม่ก่อนโควิดเนี่ยเราจะไปเสี่ยงเซียมซี
จ้ะแต่ก่อนเนี้ยอาจารย์เคจะไปเสี่ยงเซียมซีให้เป็นหลัก
เป็นหลัก
มือเนี่ยปังไม่ปังเนี่ยเสี่ยงเซียมซีทีหนึ่งเนี่ยรอบหนึ่งของดวงนะอาจารย์เคจบโหราศาสตร์นะคะที่รักนะเรียกง่ายๆว่าหมอดูแล้วกันอาจารย์ชัดก็จบโหราศาสตร์
อาจารย์อาจารย์ให้เลขอะไรเนี่ยแปดแปดเลย
สามสามเก้าระวังกระดกเป็นสามสามหกอาจารย์พิมพ์ให้หนูแล้วใช่ไหมคะ
พิมพ์แล้วค่ะแต่เลขที่สอง
เลขที่สองยังไม่ได้บอกรอพี่ๆแชร์
อ๋อเห็นเห็นแฟนเพจ
พี่ๆเขาบอกพอเขาได้แปดหกแปดมาหนึ่งใบ
อ๋อ
มาสิบใบเลขสามตัวแดงอาจารย์ไง เจ็ดศูนย์สามสุดปังที่รักขา เจ็ดศูนย์สามโอ้ย ผู้ใดได้แปดหกแปดมาสิบห้าใบ <laughs> พี่จุตาภาผู้น่ารักมากเจ๊เคกับเสียชัด <laughs> ในในในตู้เซฟออนไลน์เนี่ยมันจะต้องเป็นของเราสักใบหนึ่งอะหกล้านนะที่รักนะคะ
ฮ่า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 
ใช่ไหมพ่ออาจารย์เคเลือกซื้อใบแปดสิบบาทไว้ไงนะคะ นะทันไหมพี่จ๋าทันกันไหมจ๊ะเจ็ดศูนย์สาม จริงๆเนี่ยมันมีตัวเลือกตัวเลขให้อาจารย์เคเลือกระหว่างห้าศูนย์สามกับเจ็ดศูนย์สาม ในสูตรที่อาจารย์เคคำนวณนะอาจารย์เคขอเลือกเจ็ดศูนย์สามเพราะอาจารย์เครู้สึกว่าปีนี้เจ็ดมานะคะ ปีนี้เจ็ดมานะคะ ปีนี้เลขเจ็ดปังมากคุณลองสังเกตดูอะไม่ลงล่างก็อยู่ข้างบนสามตัวไม่อยู่ข้างบนก็จะต้องไปอยู่สามตัวหน้าสามตัวท้ายลอตเตอรี่เมื่องวดที่แล้วอะไรเมื่องวดที่แล้วเจ็ดอ่า เดี๋ยวอาจารย์ค่าค่าเจ็ดอะไรนะคะเจ็ดสองห้าพี่ลองดูสิ ก่อนหน้านี้อะไร อะไรห้าหนึ่งเจ็ดนะอาจารย์ห้าหนึ่งเจ็ดใช่ไหมก่อนหน้านี้คือห้าหนึ่งเจ็ดป่ะ ห้าหนึ่งเจ็ด มันจะวนเวียนอยู่กับเจ็ดนี่แหละเก้าเจ็ดสองอย่างเงี้ย เจ็ดมันไม่ไปไหนเลยคราวนี้พอให้อาจารย์เข้เลือกอาจารย์เข้ก็ต้องตัดสินใจเลือกสถิติที่มากที่สุดนะคะเพราะเราคำนวณจากสูตรความน่าจะเป็นเนาะ อาจารย์เข้จากห้าศูนย์สามกับเจ็ดศูนย์สามอาจารย์เข้เลือกเจ็ดศูนย์สามนะคะคนสวยนะคนหล่อนะคะ เราเข้าใจตรงกันนะ ถ้าออกห้าศูนย์สามเราก็ร้อง <laughs> โอเคไหม <laughs> ได้ยังไงก็ได้ศูนย์สาม สองตัวห้าเก้าระวังนะมันกระดกเป็นสี่ห้าหกทำไมอาจารย์แค่ชอบเลขนี้มากนักก็ไม่รู้ มีปัญหาอะไรกับเก้าห้าเก้ากับห้าหกนักหนาก็ไม่รู้นะอาจารย์แค่ชอบนะฮะ สี่ห้าเก้าระวังมันกระดกเป็นสี่ห้าหกนะที่รักนะทันไหมจ๊ะ ทันไหมจ๊ะ เพจปลอมเยอะมาก นะเพจปลอมเยอะมากใช่ เพจปลอมเยอะมากอาจารย์เข้ชื่ออรวรรณจิวสืบพงษ์พยายามพูดในบัญให้พี่ๆฟังอยู่ตลอดตอนนี้เปลี่ยนจากชื่ออรวรรณจิวสืบพงษ์ในเลขบัญชีธรรมดาที่ให้โอนกลายเป็นบริษัทนะคะอรวรรณจิวสืบพงษ์เครื่องรางมหารวยเก้าเก้านะคะอาจารย์เข้เปลี่ยนเป็นบริษัทอรวรรณจิวสืบพงษ์แต่ยังไม่ทิ้งคำว่าอรวรรณจิวสืบพงษ์ไว้นะเพราะมันเป็นการระบุตัวตนที่พี่ๆรู้เลยว่าโอนมาบัญชีอาจารย์เข้แล้วตอนนี้ นะ มีอาจารย์มีหลายคนพอแค่อาจารย์แค่คาดทั้งบนนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยพี่ๆโอนแล้วแต่ว่าตามไม่เจอพี่ๆต้องทักทักเข้าไปในข้อความแชท Facebook เท่านั้นอาจารย์แค่ไม่ให้น้องแอดมินนะคะทักพี่ๆไปก่อนเพราะว่ามันจะกลายเป็นเหมือนกับการที่เราทำเป็นมิจฉาชีพ พี่ๆต้อง ซี เอฟ สินค้าให้ติด เมื่อติดแล้วระบบดูดแล้วพี่ๆค่อยโอนเงินตามเลขบัญชีที่อาจารย์แค่ขึ้นให้ด้านบน ค่อยโอนแล้วก็ส่งหลักฐานไปที่ข้อความแชท Facebook ค่ะนะที่รักนะคะ สี่ห้าเก้า ใครอยู่ทันท้ายก็ได้นะ ไม่ได้คัดเลือกคนนะที่รักนะที่รักขาในสูตรนี้นะ สี่ห้าเก้าค่ะแต่ระวังมันกระโดดเป็นสี่ห้าหกนิดนึงนะ อันนี้เป็นเลขที่ชอบมาก นะคะสี่ห้าเก้า ระวังนะแล้วก็ระวังกระดกเป็นสี่ห้าหกนะ ระหว่างห้าหกกับห้าเก้าชอบอะไรเดี๋ยวพี่ๆถามอีกนะคะ ชอบเลขเมนหลักเลยค่ะสี่ห้าเก้าค่ะนะคะ นะเจ็ดศูนย์สาม อย่าลืมไปตัดศูนย์สามเล่นนะ เพราะอาจารย์แค่ในชุดนี้อาจารย์แค่คำนวณได้ห้าศูนย์สามกับเจ็ดศูนย์สาม อาจารย์แค่เลือกตัดห้าศูนย์สามทิ้งอาจารย์แค่เก็บเจ็ดศูนย์สามไว้นะคะ อาจารย์แค่เก็บจุดเจ็ดศูนย์สามไว้นะ นะคะที่รักนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ็ดศูนย์มันออกไปแล้วเมื่องวดที่แล้วแสดงว่าศูนย์สามมันมันมีส่วนลุ้นเลขท้ายลอตเตอรี่ค่ะนะคะ คุณเลคุณเลทักเข้าไปในข้อความแชท Facebook ตอนนี้ น้องแอดมินตอบเหลือประมาณสักสี่สักสิบเปอร์เซ็นต์ได้นะคะสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือหากันไม่เจอคุณเอคุณคุณเลทักไปได้เลยจ้ะนะคะว่า ขออภัยด้วยค่ะยังไม่ได้รับสินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะติดตามสินค้าอย่างเงี้ยได้เลยนะมีส่วนน้อยมากแล้วนะจ๊ะอาจารย์เข้ ผลักดันออกไปเกือบหมดแล้วเหลือประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นะ อ่าเดี๋ยวเรามาทวนเลขกันนะคะสามสามเก้านะระวังมันกระดกเป็นสามสามหกนะอาจารย์ชัดพิมพ์ให้หน่อยนะคะเจ็ดศูนย์สามและต่อไปค่ะสี่ห้าเก้าระวังนิดนึงระวังมันกระดกเป็นสี่ห้าหกนะที่รักอืมคือเลขสุดปังแท้วะ
สี่ห้าเก้าใช่ไหม
สวยแท้ๆสี่ห้าเก้าจะระวังเป็นสี่ห้าหกนะเลขคือสวยแท้ เฮ้ยคุณออ